นี่ก็เป็น วงโยธวาทิตนะคะจากโรงเรียน อะไรเนาะเชิงชุมหรือเปล่านะคะยังไม่มีป้ายบอกนะคะ เป็นผู้นำทีมของคณะสีเหลืองนะคะของคณะสีเหลืองจากโรงเรียนเชิงชุม น้ำเยียงนะคะ นะคะ เชิงชุมราชนุกูลนะคะ คณะ ก็นำคณะโดยทีมสีเหลืองนะคะผู้ถือป้ายก็สวยงามมากเลยค่ะ
แม่เนี่ยรอแม่อยู่นี่นะลูกมารอแม่
ภาพพวกถือป้าย
อันนี้รอลูกนี่
ป้ายถือธงนะคะในขบวน
มือเดียวมือเดียว เอาหน้าปลาในป้าไปลูก สวยสวยสวยนี่นี่
สวัสดีค่ะพี่ตายสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยิ้มครับยิ้มครับยิ้มหล่อๆมาครับ นะคะ โอ้สวยกันทุกคนเลยจำไม่ได้เลยนะเนี่ยใครเป็นใคร <laughs> สวยสวยสวยนะคะ โอ้หนูน้อยปฐมวัยนะคะ ยกมาทั้งห้องนะคะ ยกมาทั้งห้องพี่มิ้นสวัสดีค่ะ <laughs> มีเจ้าหญิงเจ้าชายเยอะมากเลยนะคะ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ไอ้ โอ้น่ารักจังเลยครับ น่ารักจังเลย อ้าวคุณครูมาอยู่ตรงกลางได้เลยทีนี้ <laughs> โอเค คุณครูกลายมาอยู่ตรงกลางเลยเดินมายังไงเนี่ย เอาอย่าแอบอย่าแอบเยอะอย่าแอบเยอะอย่าแอบเยอะ นะ น่ารักจังเลยนะคะคนหล่อๆเหนื่อยไหมครับ อันนี้ทีมสีเหลืองนะคะดรัมเมเยอร์เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวหาคะแนนนะ เดี๋ยวหาคะแนนนะเจียวจ้าวนี่ <laughs> อันนี้ขบวนสีเหลืองยังไม่หมดใช่ไหมคะ สีเหลืองยังมีอีกใช่ไหมคะ โอ้ เยอะมากเลยนะคะดรัมเมเยอร์นี่สวยงามระรานตา อุ้ยเล็กๆก็สีเหลืองเหรอคะทำไมเป็นชมพู <laughs> อันนี้เป็นขบวนสีเหลืองนะคะ